โรคนี้จึงเป็นโรคที่ เราก็จะไม่แนะนำให้เอามาบริโภคนะครับแต่ถามว่าบริโภคได้ไหมถ้าทำให้สุกโดยที่มันมีกระบวนการแล้วแล้วตายนะครับมันไม่ติดโดยทางนั้นแต่ติดโดยการสัมผัสโดยการสูดอากาศ สูดเอาเชื้อเข้าไปในร่างกาย นะครับประเด็นที่สองที่ท่านผู้ว่าถามก็คือเรื่องของ ทำไมไม่ใช้คำว่าไข้หวัดนกจริงๆโรคนี้มันเป็นเชื้อโรคที่เกิดมาเป็นร้อยปีแล้วมันอยู่โดยธรรมชาติก็คืออยู่ในตัวสัตว์นก ทุกชนิดทั้งเป็ดใหญ่มันจะเป็น ตัวพาหะนำโรคนะครับเราก็ในเมืองไทยเนี่ยเราก็มีการสำรวจอยู่เรื่อยๆนะครับเกือบทุกปีครับที่ตรังเนี่ยเราก็เก็บตัวอย่างเกือบทุกปีในอากาศเนี่ย เมื่อ เราจับมันมาส่งตรวจเนี่ยก็พบว่ามีเชื้อไข้หวัดนกอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องพวกนี้ก็เป็นการเฝ้าระวังกรมปศุสัตว์เองเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังเพราะว่านะหรือว่าท่านเป็นประธานเนี่ยก็ต้องรายงานเข้าไปว่าเรามีการจัดประชุมซักซ้อมทำความเข้าใจกันแล้ว และเนี่ย ในนกอีเอ็น ในเป็ดในห่านในนกกระทา ในเป็ดอะไรพวกนี้เป็นได้หมดแต่ว่าสัตว์พวกนี้ทำไมปกติเพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นพาหะนำโรค เขาเรียกเป็นรีซัวหรือกับกับทางการแพทย์คือเป็นตัวมีเชื้อโรคอยู่ในร่างกายแต่ไม่แสดงอาการออกมาไม่ป่วยตาย ในนกพิราบเนี่ยที่มัน ตัวไหนที่มันไม่แข็งแรงเนี่ยมันมีเชื้ออยู่แล้วแหละแต่ว่ามันไม่แข็งแรงมันก็อาจจะเดินปุ๊บลงมาตาย แต่ถ้าเป็นตายร่วงเป็นกราวก็จะไม่แสดงอาการ นี่คือเรื่องเรื่องที่เราต้องรับทราบ แต่ใน ในเป็ดในอะไรพวกนี้ อย่างที่เราเคยเจอเนี่ยก็คือเป็ดไม่แสดงอาการป่วย เลยเป็นไข้หวัดนกที่เราเคยที่เจอนะที่เราเนี่ยเราก็ รีบใช้ อำนาจทาง สัตวแพทย์ตามมาตรา หวัดนกเราก็สั่งทำลายชดเชยค่าเสียหายให้เช่นเดียวกับโรค เอเวสทำไมต้องชดเชยให้เพราะว่าหนึ่งเราสงสัยเราก็สั่งทำลายสัตว์ที่มีชีวิตทั้งหมดอันนี้เป็นอำนาจชดเชยค่าเสียหายไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไป ก็ก็น่าจะตอบได้ครบหมดนะครับท่านผู้ว่ามีมีเรื่องเพิ่มเติมไหมเกี่ยวเกี่ยวพันกันแต่ว่า มันอาจจะเขาเรียกอะไรนะไปเกี่ยวพันกับโรคไข้หวัดใหญ่ในคนมันอาจจะคล้ายๆมันอาจจะ เขาเรียก เป็นไฮบริดคืออาจจะผสมพันธุ์กันแล้ว
ขอชี้แจงรายละเอียดเชื้อเองครับ ผสมเชื้อเองใช่ไหม
คือจะนำเรียนจริงๆแล้วในส่วนของ เอเวียนอินฟลูเอนซ่าเนี่ยเป็นเหมือนกับไข้หวัดใหญ่ในส่วนของสัตว์ปีกเนี่ยนะคะมันมีหลาย สายพันธุ์มาก แรกๆก็จะ เอฟ ไฟ เอช ห้า เอ็น หก นะคะเมื่อกี้เนี่ยที่นำเสนอ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด เอช ห้า เอ็น หนึ่ง เอช ห้า เอ็น หก เอช เจ็ด เอ็น เก้า แล้วก็มีหลาย N นะคะซึ่งแต่ละสายพันธุ์เนี่ยจะมีว่าในในช่วงนี้จะมีการระบาดของสายพันธุ์ไหนนะคะซึ่งในคนถ้า
ถามคุณนะเพราะว่าอาการไวรัสตัวนี้ก็เหมือนกันว่าหวัดนกก็คือคือบอกว่าชื่อหวัดนกก็คือเป็นไข้ตัวร้อนเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยอาการนี้ครับท่านบริษัท
ก็ก็อาการ
ตอนวันนี้เป็นไฟที่มา ทะเลหมดแล้ว นกกำลังอยู่บนเขา เออเนี่ย
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ข้างหลัง
มันคือไม่ใช่เงือก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ปลา
บอกดิคุณหมาต้องร้านอะไรกินนะกินร้านก็ได้ แต่เราไม่ดึงเมนูบานๆขึ้นมาโอ้ยแล้วไปแกงเลยโอ้ยซอสปลาผมยุ่งมาตั้งเลยเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องมีเป็นเก้งมีตัว
เก็บเก็บวันนี้นะมันอยู่มันอยู่บนที่นาวันนี้นะ